สวีดัสสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะฮะและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวขั้นตอนการใช้งานเครื่องปริ้น DFT นะครับหน้ากว้าง เจ็ดสิบ เซนนะครับและเครื่องโรยกาวและอบอัตโนมัตินะครับ ขั้นตอนแรกเราก็เปิดสวิตช์ก่อนนะครับมาดูปุ่มแรกก็จะเป็นปุ่มตัวกวนกาวนะครับตัวนี้จะสามารถเปิดถอยหลังเดินหน้าได้นะครับผม สวิตช์ต่อมาจะเป็นสวิตช์ตัวตีฟิล์มนะครับเป็นสวิตช์เปิด ตัวหมุนตัวด้านล่างจะเป็นตัว control ควบคุมตัวเดียวกับตัวหมุนฟิล์มครับด้านบนก็จะเป็นตัวหมุนกาวอ่าตัวนี้ถ้าเราหมุนขึ้นนะครับตัวตีฟิล์มก็จะทำงาน แล้วก็ปิดข้างบนจะเป็นตัวกวนกาวนะครับ ต่อมาจะเป็นตัวทำความร้อนนะครับก็คือตัวอบฟิล์มนั่นเองนะครับ จะเป็นเตาด้านหน้านะฮะตัวนี้อุณหภูมิสามารถปรับได้เหมือนเครื่องเล็กเลยนะครับ เราสามารถเลือกปรับอุณหภูมิเองได้นะครับอุณหภูมิมาตรฐานก็อยู่หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ ต่อมาเป็นสวิตช์เปิดอุณหภูมิเป็นตัวฮีตเตอร์นะครับสำหรับ เวลาฟิล์มก่อนที่จะเข้าเครื่องนะครับ การใส่ฟิล์มก็ใส่ฟิล์มเป็นม้วน roll ด้านหลังนะครับแล้วสอดฟิล์มออกมาจากด้านในนะครับและเราก็นำเครื่องโรยกาวและอบอัตโนมัตินะครับมาตั้งไว้ด้านหน้านะฮะ มาดูขั้นตอนการใช้นะครับขั้นตอนการใช้คือเราจะนำฟิล์มนะครับตัวนี้จะเป็นฟิล์มตัวนำเพื่อดึงฟิล์มที่อยู่จากเครื่องปริ้นตัวหน้าเจ็ดสิบนะครับเข้ามาโรยกาวแล้วก็ตีกาวออกแล้วอบนะฮะตัวนี้จะมีแถมไปให้นะครับ ของบริษัทจะประมาณเมตรห้าสิบนะครับการที่เราจะเอาไปต่อนะครับเราก็มาติดกับโลไว้นะฮะสามารถใช้กับเครื่องเล็กก็ใช้แบบนี้ได้เหมือนกันนะครับตัวอบเครื่องเล็กอ่าแล้วเราก็ดึงฟิล์มมานะครับ มาต่อกับฟิล์มที่เราจะพิมพ์นะครับตัวนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าใช้งานเสร็จนะครับเราก็สามารถใช้งานได้เรื่อยๆนะครับเอามาต่อได้เรื่อยๆไม่ต้องแกะออกนะครับเราแกะตรงที่เราใช้งานออกไปแค่นั้นก็พอนะฮะ เราก็เอาเทปนะครับเทปดำเทปใสเทปผ้าก็ได้นะครับ มาแปะติดไว้ตัวนี้เราก็มาเปิดช่องโรยกาวนะครับแล้วก็ใส่กาวไปนะฮะยังไม่ต้องเปิดระบบใดๆทั้งสิ้น มาดูตัวเครื่องหน้ากว้างเจ็ดสิบนะครับว่าใช้งานตรงไหนบ้างนะครับ ตัวนี้จะมีแท้งนะครับจุถึงสองลิตรนะครับอยู่ด้านหลัง C M Y K แล้วก็ W นะครับอ่าเปิดสวิตช์ขึ้นมานะครับแล้วก็หมุนเปิดสวิตช์ไฟ ให้เครื่องพร้อมทำงานทีนี้เราก็สั่งพิมพ์นะครับจากในโปรแกรม การทำโปรแกรมในเครื่องหน้ากว้างเจ็ดสิบเดี๋ยวผมจะลงไว้อีก อี พี หนึ่งนะครับทีนี้เราก็สั่งพิมพ์เรื่อยๆครับเครื่องมันก็เริ่มทำงานนะฮะตัวนี้ก็จะพิมพ์เร็วนะฮะกว่าเครื่องเล็กให้งานเนียนนะครับแล้วพิมพ์เร็วและได้งานที่ปริมาณเยอะนะครับ พอเครื่องมันพิมพ์มาเรื่อยๆนะครับตรงระบบสวิตช์นะครับเราก็เปิดทำงานให้หมดเลยนะครับเปิดตัวหมุนกาวนะครับเปิดตัวตีแล้วก็เปิดสวิตช์ความร้อนเปิดสวิตช์ตัวอบแล้วก็เปิดสวิตช์ตัวฮีเตอร์ความร้อนนะครับตัว roll นี่ก็จะทำงานสองระบบถ้าเรากดสวิตช์ลงตัวนี้จะเป็นระบบอัตโนมัตินะครับอัตโนมัติก็คือฟิล์มจะโดนเซ็นเซอร์เท่านั้น roll ถึงจะม้วนเก็บนะครับถ้าเรากดขึ้นด้านบนจะเป็นระบบ manual นะฮะ manual ก็คือเราสามารถกดดึงฟิล์มม้วนมาหน้าและม้วนถอยหลังม้วนได้เลยนะครับไม่ต้องรอให้มันโดนเซ็นเซอร์อันนี้คือระบบแบบ manual กับระบบข้างล่างข้างล่างนี่จะโดนเซ็นเซอร์เท่านั้นนะครับฟิล์มถึงจะม้วนเก็บนะฮะมันจะไม่ม้วนสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ เราก็เปิดไว้นะครับให้เครื่องมันทำงานมาเรื่อยๆนะฮะ เวลาใช้งานจริงตอนเครื่องทำงานอยู่เราจะใช้เป็นระบบอัตโนมัตินะครับก็คือกดลงล่างนะครับแล้วกดสวิตช์ตรง roll ม้วนนะครับให้ลงล่างก็คือให้ม้วนมาด้านหน้านะครับแล้วก็ปล่อยเครื่องไว้ให้เครื่องมันทำงาน อ่ามาดูตรงนี้ครับตรงนี้จะเป็นตัวกาวที่เครื่องมันตีนะครับตีทิ้งไว้นะครับเราสามารถเอามาเติมใหม่ได้ก็แกะออกมานะครับแล้วก็เปิดฝาแล้วเอาตัวกล่องตัวนี้ครับเทไปในช่องที่ใส่กาวได้เลยนะครับ พอเราเทเสร็จแล้วเนี่ยครับเราก็เอาตัวกล่องเก็บกาวนะฮะเอาไปเสียบไว้เหมือนเดิมนะครับพอกาวมันโรยไปเรื่อยๆเนี่ยเครื่องมันตีฟิล์มนะครับกาวกระเด็นมันก็จะหล่นมาใส่กล่องตัวนี้แหละครับเสร็จแล้วตอนจบตรงนี้จะสามารถกำหนดเลื่อนซ้ายขวาบนล่างได้นะครับซ้ายขวาคือการเลื่อนหัวพิมพ์ไปทางซ้ายทางขวา บนล่างนี่ก็คือการเลื่อนฟิล์มนะครับไปด้านหน้าหรือด้านหลังได้นะฮะตรงโปรแกรมด้านบนก็มีโปรแกรม cleaning ล้างหัวพิมพ์อะไรต่างๆนะครับมาดูตอนจบตอนจบเราก็กดเดินหน้านะครับให้ฟิล์มมันเลื่อนมาให้ฟิล์มมันเลื่อนมาเรื่อยๆจนสุดงานที่เราจะใช้นะครับทีนี้เราก็มาปรับ roll นะฮะให้เป็นระบบ manual นะครับแล้วเราค่อยๆอบ งานที่เหลือแล้วก็ม้วนเก็บ อ่าเราก็กดลงล่างนะครับมันก็จะดึงฟิล์มมาเรื่อยๆทีนี้เราก็คอยดูงานถ้าตรงไหนยังไม่เนียนนะครับเราก็กดสวิตช์ตรงม้วน roll นะฮะให้มันกลับขึ้นไปอบใหม่เราก็เช็คดูว่าตรงไหนอบได้อ่าถ้าตรงนี้ยังเป็นเม็ดอยู่นะครับยังเป็นเม็ดอยู่เราก็ต้องดึงอ่ากดถอยหลังเข้าไปอบใหม่ นะครับมันยังเป็นเม็ดอยู่ กดถอยหลังครับแล้วก็ให้ มันเข้าไปอบใหม่นะครับ อ่าแล้วก็กดถอยหลังอีก อ่าแล้วก็กดตรงกลางกดตรงกลางก็คือหยุดไว้นะครับ พออบได้ที่แล้วเราก็กดเลื่อนฟิล์มลงมานะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ถ้าท่านใดสนใจสินค้าของ FIX INK นะครับไม่ว่าจะเป็นงาน DFT พิมพ์เสื้อสกรีนเสื้อ งาน Sublimation นะครับงานพิมพ์ฉลากสินค้าด้วยหมึก Eco Solvent งานพิมพ์หลากหลายวัสดุด้วยหมึก ยู วี นะครับและวัสดุเครื่องพิมพ์อีกมากมายนะครับสามารถติดต่อได้ทาง Line Account นะครับแฟนเพจ Facebook ช่อง YouTube นะและเบอร์โทรศัพท์ติดต่อของ FIX INK นะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันในรีวิวต่อไปจะมีเทคนิคอะไรดีๆขั้นตอนการใช้งานการแก้ปัญหาต่างๆนะครับสามารถเข้ามาชมได้ที่ช่อง FIX INK Channel ในช่อง YouTube นะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ